ครับสวัสดีครับท่านสมาชิกแล้วก็แฟนๆช่องสูตรเด่นพารวยนะครับที่เข้ามาติดตามช่องของเราอยู่ประจำนะครับวันนี้ก็ ผมก็ได้มีโอกาสได้นำมาตัวเลขนะครับจับคู่สองตัวนะครับสองตัวบนล่างนำมาให้ท่านสมาชิกได้เอาไป เป็นแนวทางนะครับ หลายวันนะครับผมก็ไม่ได้เข้ามาทำสูตรให้นะครับเพราะว่า ไม่ค่อยว่างนะครับวันนี้ก็ได้มีโอกาสได้นำเอาตัวเลขดีๆมาฝากนะครับ ครับก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ครับก็มาดูกันเลยนะครับ เลขที่ออกมานะครับเก้าศูนย์หกล่างเจ็ดหนึ่งนะครับเราใช้สิบหน่วยนะครับสิบหน่วยบนนะครับ เลขที่ออกมาคือเก้าศูนย์หกนะครับเราใช้ศูนย์บวกหกนะครับศูนย์บวกหกเราก็ได้มาที่หกและเจ็ดนะครับ การจากหกลงมาก็เป็นห้านะครับเรากันเอาไว้นะครับ ด้านนี้นะครับเราใช้ หกนะครับบวกเจ็ดนะครับหกบวกเจ็ดเราก็ได้มาที่สาม สี่นะครับสามเพิ่มแต้มเป็นสี่นะครับแล้วก็ สามบวกสามคงที่เราก็ได้มาที่เลขหกนะครับ ตัวเลขที่ออกมานะครับศูนย์หนึ่งเก้าล่างหกห้านะครับก็เราเข้ามาที่หกห้านะครับ และต่อมาเหมือนเดิมนะครับศูนย์หนึ่งเก้านะครับล่างหกห้านะครับเราใช้สิบหน่วยนะครับบวกกันนะครับสิบหน่วยบวกกันก็ได้มาที่เลขศูนย์นะครับ เพิ่มแต้มมาเป็นเลขหนึ่งนะครับกันคือเลขเก้านะครับลดจากเก้าอ่าศูนย์มานะครับเราไป อ่าเป็นเลขเก้านะครับ แล้วก็หนึ่งบวกเก้านะครับหนึ่งบวกเก้าเราก็ได้มาที่เลขศูนย์นะครับ ศูนย์เราเพิ่มแต้มเป็นหนึ่งนะครับ ศูนย์บวกสามคงที่เราก็ได้มาที่เลขสามนะครับตัวเลขที่ออกมานะครับเก้าศูนย์สามล่างเก้าเก้านะครับเราเข้ามาที่ศูนย์สามนะครับ และต่อมาก็เหมือนเดิมนะครับศูนย์สามนะครับบวกก็ได้มาที่เลขสามเพิ่มแต้มเป็นเลขสี่กันคือเลขสองนะครับ แล้วก็ใช้สามนะครับบวกสี่ตัวนี้นะครับเราก็ได้มาที่เลขเจ็ด แปดนะครับเพิ่มแต้มเป็นเลขแปด เจ็ดนะครับเราบวกสามคงที่ก็ได้มาที่เลขศูนย์นะครับตัวเลขที่ออกมานะครับก็ สองเจ็ดสองล่างศูนย์เก้านะครับก็ ครับก็มาดูกันเลยนะครับก็ อันนี้ก็เข้ามาที่สามศูนย์ล่างนะครับอันนี้ก็เข้ามาที่ศูนย์ห้านะครับ อ่าอันนี้ก็เข้ามาที่หกสองนะครับ อันนี้ก็เข้ามาที่ห้าสามนะครับก็ ถือว่าเดินดีนะครับอันนี้งวดที่แล้วนะครับงวดที่แล้วที่ผ่านมานะครับก็เข้ามาที่แปดสองนะครับเจ็ดแปดสองหกสามห้าหกเจ็ดนะครับ การคำนวณก็เหมือนเดิมนะครับเราก็ใช้ห้านะครับสี่ ห้า สามนะครับห้าบวกสามนะครับห้าบวกสามแล้วก็ได้มาที่เลขแปดนะครับเพิ่มแต้มเป็นเลขเก้านะครับ จากแปดลดแต้มมาเป็นเลขเจ็ดนะครับ เก้านะครับเราบวกสามนะครับเราบวกสามทุกครั้งนะครับนี่ก็บวกมาที่เลขศูนย์นะครับสี่บวกศูนย์นะครับ อันนี้ก็เข้ามาได้มาที่เลขสามคือบวกสามนะครับ เก้าบวกสามแล้วก็ได้มาที่เลขสองนะครับเพิ่มแต้มเป็นเลขสามนะครับสองบวกสามก็ได้มาที่เลขห้านะครับเลขที่ออกมาเจ็ด แปด สองล่างหก เจ็ดนะครับ มาดูงวดนี้นะครับว่าจะเดินต่อหรือไม่ก็มาดูไว้เป็นแนวทางนะครับว่าจะเดินต่อหรือไม่นะครับ ครับเลขที่ออกมาเจ็ด แปด สองล่างหก เจ็ดนะครับก็เราใช้สิบหน่วยบนนะครับคือแปดบวกสองนะครับแปดบวกสองเราก็ได้ศูนย์และหนึ่งนะครับลดจากศูนย์ลงมาก็เป็นเลขเก้านะครับ หนึ่งบวกสองนะครับหนึ่งบวกสองคงที่เราก็ได้มาที่เลขสามนะครับ สามและเพิ่มแต้มเป็นเลขสี่นะครับ สามบวกสามคงที่เราก็ได้มาที่เลขหกนะครับเราก็ได้มาที่สาม สี่ หกนะครับ ส่วนด้านนี้ก็ได้มาที่ศูนย์ หนึ่ง เก้านะครับ เน้นๆออกมานะครับคือศูนย์กับหนึ่งนะครับศูนย์กับหนึ่งนะครับไม่เคยหลุดนะครับวันนี้จะเดินต่อหรือไม่ก็ ลองไปพิจารณาดูนะครับ การจัดชุดก็ศูนย์ สามนะครับก็ศูนย์ สี่ ศูนย์ หกนะครับ หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง หกนะครับเก้าก็เป็นตัวรองไว้นะครับก็ลองไปดูเป็นแนวทางนะครับ ครับผมก็ได้จับชุดไว้ก็มีดังนี้นะครับว่าจะเดินต่อหรือไม่ก็ให้ท่านสมาชิกได้เอาไปพิจารณาดูนะครับ ครับผมก็ได้จับเอาไว้ก็มีอยู่ศูนย์ สามนะครับศูนย์ หกนะครับแล้วก็หนึ่ง สาม หนึ่ง หกนะครับ ก็สาม เก้าแล้วหก เก้าและหนึ่ง สี่ ศูนย์ สี่ สี่ เก้านะครับตอนนี้ก็เป็นตัวกันเอาไว้นะครับเน้นๆออกมาคือสี่ชุดนะครับก็ลองไปพิจารณาดูนะครับเผื่อชอบนะครับ สูตรทุกสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับแต่สูตรนี้ก็เป็นสูตรใหม่แต่นะ เดินดีนะครับน่าติดตามนะครับก็ลองไปพิจารณาดูนะครับเผื่อชอบก็ จัดไม่ชอบก็ดูไว้ก่อนนะครับ ตามสูตรคำนวณของเราก็ถือว่านะ ยังไม่พลาดนะครับนั่นใจนะครับ วันนี้มั่นใจที่ศูนย์กับหนึ่งนะครับมาน้อยก็นะ หนึ่งชุดนะครับ ก็เน้นๆออกมานะครับสำหรับผมนะครับผมที่ผมชอบก็คือเลขนะครับศูนย์ หก นะครับแล้วก็หนึ่ง หกนะครับตอนนี้ก็กันกันไว้ก็หนึ่ง สามและศูนย์ สามนะครับก็ลองไปพิจารณาดูนะครับเผื่อชอบนะครับ ครับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับคลิปหน้าก็เจอกันใหม่นะครับคลิปนี้ก็ขอทุกท่านจงโชคดีนะครับสวัสดีครับ